Hi สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง lightyearvlog กับบัสนะครับ วันนี้เนี่ยบัสพาทุกคนมาไกลถึงจังหวัดระยองนะครับ ต้องบอกว่า นานๆจะได้มาเที่ยวระยองทีนะครับ ก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวก็จะพาทุกคนไปเที่ยวทะเล แต่ว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยพามาวัดก่อนครับ ที่แรกก็คือวัดช่องแสมสารนะครับ เป็นที่ที่บัสอยากมามานานมากแล้ว แล้วก็วันนี้ก็ได้สักการะ ทั้งพระข้างในอุโบสถนะครับ รวมถึงพระพรหมด้วยตรงนี้นะครับ เอาเป็นว่าวันนี้จะมีอะไรบ้างติดตามแล้วกันนะครับผม แล้วก็อีกเช่นเดียวกันสำหรับใครที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้บัตรด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าโปรแกรมแน่นนะครับ ไปตามไปฮะ นี่อันนี้คือก่อนเข้าอุโบสถนะครับ เราก็จะเห็นจิตรกรรมบนฝาผนังแบบนี้สวยงาม มี chandelier อยู่หนึ่งอัน ข้างในก็มีจิตรกรรมฝาผนังสวยงามนะ อันนี้คือภายนอกวิหารนะครับ ข้างในก็จะประดิษฐานพระพุทธชินราช แล้วก็มี องค์หลวงพ่อทัตวรุตโมอยู่ข้างในนะครับ เป็นพระภิกษุ ไม่แน่ใจชั้นเดี๋ยวจะพูดผิด โอเค แต่ว่าเอาเป็นว่าสวยงามมาก อุโบสถไม่ได้ใหญ่ฮะ แต่ว่ามี detail เห็นไหมมี detail อันนี้ในโซนดอกไม้ธูปเทียนเนาะ เพราะเขาให้แบบบริจาคตามจิตศรัทธาปะ
ตามจิตศรัทธาพี่จะมียี่สิบบาทมีสามสิบบาทมี
อ๋อเดี๋ยวพวงมาลัยเป็นยี่สิบบาท นี่ตรงนี้พวงมาลัยเป็นยี่สิบบาท
นี่คือยี่สิบบาท
ธูปธูปฟรีใช่ไหมฮะ ธูปฟรีปะไว้พระกันทุกคน นี่องค์พระพรหมภายในวัด สวยเนาะ องค์ใหญ่มากด้วยครับ ไปไปไหว้พระพรหมกัน นี่ครับ ตรงนี้จะมีป้ายบอกว่าพระพักตร์ด้านทิศตะวันออกบูชาเพื่อขอพรเรื่องครอบครัวขอบุตรเนาะขอสุขภาพแล้วก็มี มีคำบูชา เนี่ยองค์ใหญ่มากอ่ะท้าวสหัมบดีพรหมดูสิ ส่วนอันนี้ด้านหลังนะครับเป็นพระพักตร์ทางด้านทิศตะวันตกเนาะก็บูชาเพื่อขอพรเรื่องของอนาคตเรื่องโชคลาภนะครับแล้วก็ มีคำบูชาอีกเช่นเดียวกันอันนี้คือจากด้านหลังนะครับแบบนี้ เนี่ยก็คือว่า พระพรหมสี่หน้าเนอะก็จะมีสี่ทิศเห็นไหม แล้วก็แต่ในแต่ละทิศก็จะมี คำบูชา เนี่ยทางทิศใต้บูชาเรื่องของเกียรติยศชื่อเสียงนะอันนี้คือด้านทิศใต้ ทางทิศเหนือนะคะบูชาขอพรเรื่องอาชีพหน้าที่การงานอันนี้คือพระพักตร์ทางด้านทิศเหนือ นี่เห็นไหม <laughs> คุณแม่ถ่ายรูปคุณแม่ถ่ายรูป นี่ อันนี้คือ คุณสมพร <laughs> คุณสมพร from สระบุรีตัวตึงสระบุรี ตัวตึงสระบุรี โด่งดังมาจากคลิปบ้านสวนไปฮะเราไปบูชาพระราหูกันครับ อู้ตื่นเต้นตื่นเต้น ตื่นเต้นตื่นเต้น ฮะ
นี่คือยันอักขระ
อย่าถามว่าอ่านว่าอะไรนะอ่านไม่ออกแต่สวยมากค่ะดูสิดูสิดูสิ ไปฮะ ตื่นเต้นตื่นเต้น โอ้ยพระสวยมากอ่ะ นี่พระสวยมากอ่ะ อันนี้อันนี้คือบรรยากาศภายในใต้อุโบสถฮะ นี่ครับผมขณะนี้เราเข้ามาภายในอุโบสถแล้ว สวยไหม นี่ครับที่เห็นตรงกลางก็คือพระบรมสารีริกธาตุเนาะหรือว่าธาตุของพระพุทธเจ้าเนาะ แล้วก็อันนี้คือพระประธานภายในอุโบสถนะครับ ทองอร่ามมากอะ นี่ตอนนี้เราก็อยู่ที่ The Shark Cafe ครับเลยวัดช่องแสมสารมาแค่สามร้อยเมตรเองนะทุกคน โอเคครับทุกคนแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ที่คาเฟ่ The Shark นะครับซึ่งอยู่ที่ท่าเรือโชครัตนปรีดานะครับต้องบอกว่าบรรยากาศดีมากๆเลยแล้วตรงนี้มุมนี้มุมมหาชนถ่ายรูปสวยด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวเราตามเข้าไปในร้านนะว่าจะมีอะไรกินไปฮะ เข้ามาในร้านแล้วทุกคนดูสิมินิมอลมากๆเลย ครัวซองขนมโอน่ากิน ดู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 มีครอฟเฟิลครอฟเฟิล เค้กฝอยทอง โอ้บานอฟฟี่ด้วยนะจ๊ะ นี่โอ้ น่ากินมากเลย ชอบดีไซน์ภายในร้านมากเลยครับมันดูมินิมอลมากๆแล้วก็ตอนนี้ลมเย็นสบายมากๆไม่ต้องมีแอร์ก็ได้นะเนี่ยดูสิ ดูสิ คุณยิ่งข้างนอกนะเหมือนอยู่ไมอามี่เลยอะ ถามว่าเคยไปไหม ดูสิดูบรรยากาศ สวยไหม บรรยากาศดีมาก อ่าคุณพ่อกับคุณแม่ได้เครื่องดื่มแล้วกาแฟส้ม bye bye เร็ว bye bye เร็วเย้ นี่ท่าเรือนะครับเรือเต็มไปหมดเลย ก็เข้าใจว่าคือเรือประมงแต่ว่าดูตรงนู้นสินี่ลำนี้ลำนี้ เหมือนกับเรือสำหรับพานักท่องเที่ยวเที่ยวเลยอ่ะมีที่นั่งด้วยอ่ะ บอกว่าน้ำใสมากให้ดูน้ำใสมากๆ
อันนี้คือ พีช
พีชโซดา
โทโซดา
อ่ะอะไรอีกแม่
อันนี้คือช็อกโกแลต
อ่ะช็อกโกแลตเย็น
อันนี้คือกาแฟ
กาแฟ
ใส่คาราเมล
ใช่แล้วแม่หันด้านแก้วหน่อยด้านเป็น ด้านแก้วเห็นไหมนี่
สวย น่ากินมาก
เนาะมันมีรูปมีรูปฉลามเนี่ยทุกคนดูสิน่ารักเชียร์ เห็นป้าน้ำใสมาก มีหอยเม่นด้วย นี่ สวยไหมทะเลสวยมาก ดูสิน้ำใสแจ๋วเลย ค่ะ เพราะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนฮะ
วัดอะไรล่ะ
อันนี้คือวิหารหลวงพ่อดำ
อ๋อหลวงพ่อดำ
นะเรายังอยู่ในบริเวณของวัดช่องแสมสารอยู่นะครับซึ่งหลายๆคนก็อาจจะงงว่าอ้าวนี่ทริประยองนี่ทำไมเราถึงมาโผล่แสมสารได้ต้องบอกว่ามันเชื่อมต่อกัน
มันก็เป็นเขตระยอง
ใช่ไม่โนโนแสมสารสัตหีบพ่อนั่นน่ะแสมสารสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับ แต่ เราเป็นทริประยองเนาะยังไงเราต้องได้ไปเที่ยวระยองฮะ แต่ตอนนี้บรรยากาศดีมากอ่ะ นะวิหารหลวงพ่อดำเขาเจดีย์อ่ะดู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 นี่ ไอ้ตอนนี้เราก็กลับมาถ่ายกับตัวตึงสระบุรีอีกแล้วคุณแม่ โอเคครับไปเข้าไปดูในวิหารว่ามีอะไรบ้างนะครับ
เป็นร้อย
หุยตกใจ
ทำสักยี่สิบได้ไหมได้นะครับ
นึกว่าคน เหมือนคนมากเลยยืนอยู่สองฝั่ง
ขอแค่คนละยี่สิบบาทก็ดีใจแล้วลำบากไหมล่ะสักยี่สิบไม่ลำบากเลยนะครับ
นี่เขาบอกว่าวิหารยังไม่เสร็จแต่ขนาดยังไม่เสร็จยังสวยอย่างนี้เลยอ่ะทุกคนดูดิ
ติดพระป่าด้วยกัน อธิษฐานต่อเอาแบงค์แข่งเอาบุญด้วยกันครับ
สวยมากมาก
ต่อเอาเงินเอาทองกับแบงค์
นี่นะครับก่อนขึ้นไปข้างบนก็ทำบุญกันก่อนนี่คือตู้รับบริจาคเนาะนี่เดี๋ยวนี้เขามีเป็น
กี่ร้อยสองร้อยกี่บาทเก้า พระป่าได้
ให้สแกนแล้วนะ
คือนะ
รับบริจาคแล้วก็จุดนั้นจุดรับวัตถุมงคลถวายสังฆทานบูชาธูปเทียนนี่ตรงนี้เลย
มีของมีมอบให้นะครับนี่นะ ทำบุญกันได้ตามศรัทธาหนึ่งร้อยบาทขึ้นไปนะครับตั้งแต่หนึ่งร้อยบาทขึ้นไปก็จะให้ลงชื่อเอาไว้
ไปเราตามเขาไปดูข้างในกัน นี่ ดูสิสวยมาก เซียมซีหลวงพ่อดำเขาเจดีย์วัดช่องแสมสารอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ดูฮะอันนี้คือจิตรกรรมภายในเนาะ ดูสิจะเป็นตารางตารางแบบนี้ แต่แบบแบบที่ทาง มัคคทายกแจ้งฮะคือมันยังไม่เสร็จดีนะครับ นี่คุณแม่กำลังขอพรกับเทพทันใจ โห lucky number เบอร์สิบสามฮะไปดูกัน
ขออนุญาต
เมื่อกี้
อีกหนึ่งกองบุญครับ
เสี่ยงเซียมซีได้เบอร์สิบสามนะครับก็คือว่า
ขออนุโมทนาบุญกับกองบุญที่สี่หมื่น
เสียงดังไหม ก็คือว่าเขาบอกว่าโชคของท่านปานกลาง
เจ็ดพัน หกร้อยแปดสิบเก้าครับขออนุโมทนาบุญกับคุณอดิศักดิ์วงมาและครอบครัว
ต้องทำถึงจะได้ไม่ได้แบบว่า เออร่ำรวยถูกหวยอะไรเงี้ยแต่ก็โอเคนะ
ร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างวิหารให้หลวงพ่อดำอีกหนึ่งร้อยบาทครับขอให้ท่านและครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญมาซื้อบ้านหลังโตเอาไว้ด้วย
ตรงไปตรงมา ต้องทำถึงจะได้ เอ๊ะคุณแม่ตีระฆัง
สร้างวิมานหลังใหญ่กับหลวงพ่อดำด้วยกันนะพี่น้องนะติดพระป่าครับติดพระป่า ทำบุญติดพระป่าหนึ่งร้อยได้ตะไคร่หนึ่งองค์ นะและยังวันนี้นะเฉพาะวันนี้นะวันหยุดก็อาจจะได้สามวันวันหยุดต่อเนื่องจะได้รับหลวงพ่อดำอีกหนึ่งองค์นะได้สองอย่างเลยครับที่เลยนะครับ
อ่ะคุณพ่อตีตามละ
เอาโทรศัพท์อยู่ไหม
มาทำบุญติด
พ่อเขาตีระฆังทำไมอ่ะตีกันทำไม
ร้อยบาท ชื่อ รับของมงคลนะ
เพื่อให้ชื่อเสียงก้องกังวานไกลไป
อยู่ด้านหลังนี่นะครับ ตาม
อ๋อ เออให้มันดังเหมือนระฆังใช่ไหม
ตามลำดับที่ของ
นี่ตรงนี้ซุ้มประตูทางเข้าวัดนะครับแล้วก็ ที่จอดรถแล้วก็ร้านขายของเห็นปะที่จอดรถเยอะมากอ่ะ สะดวกสบายมากๆเลย นี่มีรถไอติมมีโตเกียวโอ้ไปกินโตเกียวไหม อันนี้ก็บริเวณรอบๆวิหารหลวงพ่อดำนะครับนี่มีประภาคารไกลๆอยู่ตรงนู้น วิวดีมากอ่ะ เที่ยงแล้วหาอะไรกินกันเถอะ อ่ะกินใหญ่เลย กินได้ไหม แบบนี้แหละครับ เย็นตาก๋วยเตี๋ยวปลาอันนี้เย็นตาโฟแห้ง
เพราะอันนี้
คุณแม่กินอะไร
แต่พวกนี้เขา
เส้นปลาเย็นตาโฟ
จริงๆเขาห้ามเล่นน้ำไหม
โอ้ เส้นปลาเย็นตาโฟ
เขากันในคลื่น
กันคลื่น
แม่ไม่เติมเครื่องนะอร่อยแล้ว
กันคลื่นเท่านั้นเอง ตกปลาได้
ตอนนี้เราก็มากันที่หาดนางรำนะครับเพราะว่า ได้ข่าวว่าวิวสวยอุ้ยเห็นทะเลข้างหน้าแล้วว่าทะเลสวยจริงๆด้วย ไป มาทะเลก็ต้องมาถึงทะเลเนาะ โอ้ลมเย็นสบายมากเลย ถอดหน้ากากแล้วกันนะ โอเคฮะ ก็ จะบอกว่า รู้ไหม จริงๆอ่ะที่เราพูดเรื่องระยองฮิระยองฮิอย่างเงี้ยเราออกเสียงกันผิดนะ คนที่ออกเสียงระยองถูกคือตินานะ ระยองอย่างงี้มันต้องระยอง <laughs> ถึงจะถูกต้อง นี่ลมอุ้ยตัวอะไรอ่ะกวาง แต่กวางปูนปั้นไปดูฮะความสวยงามของหาดนางรำ น้ำใสมาก โหอยากลงไปเล่นเลยอ่ะ เอาแค่จุ่มๆเท้าก่อนฮะเพราะว่าวันนี้คือมาคาเฟ่ริมทะเล แต่ว่าจะให้ดูว่าน้ำใสมากอ่ะ นี่ อีก feel หนึ่ง คนละอารมณ์กับพัทยาเนอะไปเราไปหาอะไรกินในคาเฟ่ดีกว่าวันนี้กินทั้งวันฮะไปฮะ
เนี่ย
ไม่รู้อ่ะฮะ แต่ที่รู้คือนี่คือเราอยู่กันที่ Survivor Cafe ถ้าคุณรอดคุณจะได้กินกาแฟ แต่ถ้าคุณไม่รอดก็เนี่ยอยู่แถวนี้แหละครับ
เฮ้ยเห็นป้านี้น่ายกไปตั้งที่บ้านที่เป่งเลย
ไหน
เนี่ย
เบาที่ไหนล่ะก้อนนู้นนู่น
สามารถนั่งได้
<laughs> มันจะยกได้ไหมเนี่ย
อืมก้อนนู้นนู่น
เอาละด่านสุดท้าย อ่าคุณสมพรผ่านไปแล้วคุณกิษลินตามไป
แม่ก็ว่าแม่จะกระโดดตรงไหนวะนั่น
ไป beach คาเฟ่ ในที่สุดเราก็มาถึงนะครับ แม้ว่าจะ survivor เล็กน้อย <laughs> ทุกคนที่นี่เนี่ยคาเฟ่นี้เมนูไม่ได้เยอะนะครับแล้วก็เค้กก็ไม่ได้เยอะด้วยถือว่าเอ่อซื้อเครื่องดื่มมาถ่ายรูปแล้วกันเนาะเพราะว่าวิวสวยมากเลยดูสิเนี่ยคนถ่ายรูปกันเยอะแยะ คือปตทนะตอนนี้เรามาอยู่กันที่บริษัท พี ที ที แอล เอ็น หลายคนอาจจะยังไม่รู้เนาะเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศไปให้ดูนะ
โหตอก
ดูนี่สวยไหม
ต้องเห็นต้นกะเพราไหม
อันนี้เรากำลังจะเข้าไปดูสวนทิวลิปกันนะครับแล้วก็นี่ก็คือข้างนอกภายนอก
กระเพราอ่อมแซบยังมีเลย
โอ้ยมีกะเพราดูดิดอกไม้สวยมาก เนี่ยนี่คือข้างนอกนะ แม่อันนี้ต้นอะไรอ่ะ อ๋อนี่ชบาชมพู แล้วก็ชบาแดงด้วยมีชบาแดงด้วย
นี่ต้นพุธ
อันนี้มีต้นพุธ
นี่ต้นพุธนี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยดอกเนี้ยสวยอะดอกสีขาวอะไม่รู้ดอกอะไร
โคมแดง
เนาะสวยเนาะ ดูสวยมากเลยดอกโคมแดง เฮ้ยนี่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  เห็นไหมโคมจีนแดง สวยจริงๆฮะดอกไม้เนี่ยคือแค่ทางเข้านะ สวยมาก โอ้ย นี่เราอยู่ข้างในบริเวณโดมแล้วนะครับ ดูสิดอกไม้ต้นไม้เต็มเลยเขามีดอกไม้ตามฤดูกาลเนาะอย่างตอนนี้ก็จะเป็นต้นคริสต์มาส ต้นคริสต์มาส อากาศเย็นๆฮะ โรแมนติกมากเลย นี่ดอกทิวลิปดอกทิวลิปตอนนี้เหลืออยู่แค่นี้ฮะไม่เยอะ นี่ครับตรงนี้มีไฮเดรนเยียมีสีฟ้าสีม่วงสีชมพู แล้วก็ ตรงนี้เนี่ยมีทิวลิปมาดูทิวลิปเนี่ย มีใครเคยเห็นทิวลิปบานแล้วไหม ดูดิ บานแล้วก็สวยไปอีกแบบนะทิวลิปสีชมพู อือหือ สวยเนาะ ลิลลี่ลิลลี่ลิลลี่มีกลิ่นหอมฮะ อยู่แค่นี้ก็หอมละ ไปฮะยังมีต่อยังมีต่อ ไฮเดรนเยียแต่ว่าไฮเดรนเยียแบบสีขาวอะสวยมากเลยอะ
มันมีหลายสีนะ
ใช่นี่ตรงนี้ก็มีไฮเดรนเยียมาดูนี่ตรงนี้ก็มีไฮเดรนเยียฮะ เห็นไหมไฮเดรนเยียสีขาวสวยจัง โรแมนติกมากเลย ไฮเดรนเยีย โรแมนติกจังเลยอ่ะสวยมาก ดูสิ แล้วก็นี่คือเขากำลังปลูกลิลลี่กันอยู่ทุกคน มันเป็นหัวเห็นปะ โชคดีมากเลยเข้ามาตอนเห็นเขาปลูกพอดีเลยอ่ะ เดี๋ยวตอน มกรามันต้องสวยมากแน่ๆเลยเนาะ โอ้ เขาบอกว่าทิวลิปไม่มีกลิ่นน่ะแต่เมื่อกี้บัดดมมันก็มีกลิ่นอยู่บ้างนะมันก็กลิ่นแบบ เขียวๆปนกลิ่นแบบเหมือนกลิ่นมัสอะครับ เออประหลาดดีเนาะ นี่เขามีขายดอกทิวลิปด้วยนะดอกละห้าสิบบาทสวยไหมฮะนี่วางอยู่ตรงนี้ แล้วก็อันนี้ Fresh Tulip from our farm ชื่อฟาร์มว่า Miracle เนาะ ส่วนดอกทิวลิปอยู่ในตู้นี่ฮะ ในตู้เย็นมีดอกทิวลิปขาย แบบนี้ ส่วนข้างๆก็มี คาเฟ่แอมะซอนด้วยนี่คาเฟ่แอมะซอน ห้ามเข้าไปบริเวณน้ำตก เราก็ยืนอยู่ข้างนอกก็ถ่ายก็สวยแล้วนะคะเนี่ยดูสิ rainforest มากเลยอ่ะเฟิร์นก็สวย อันนี้คือ หาดแสงจันทร์ในยามเย็นนะครับเห็นไหมตรงนี้ก็คือเป็น barrier ที่เขาทำไว้สำหรับกันคลื่น เพื่อป้องกันดินแดนตรงนี้นะครับไม่ให้ถูกกัดเซาะ เนาะตามคลื่นของน้ำทะเลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนนี้บรรยากาศก็ ดีฮะ ลมเงียบสงบแล้วก็คลื่นก็ไม่ได้แรงถ่ายรูปสวยแต่ว่า ก็เนี่ยทันดูพระอาทิตย์ตกดินพอดี ทันดู sunset พอดี เดี๋ยวหาคุณพ่อคุณแม่ก่อนคุณพ่อคุณแม่แอบมาแอบเดินมาถ่ายรูป แล้วก็ร้านอาหารเย็นของเราคือเมื่อกี้เฌอเฌอนะครับ อืมตรงนั้น เห็นไหมอยู่ตรงนั้นตรงนั้น เดี๋ยวถ่าย เมนูอาหารไปให้ดูแต่เมนูอาหารของเขาก็คือต้องบอกว่า เอ่อเขาแนะนำกี่อย่างคือสั่งหมดอะแนะนำแกงส้มปลาเรียวเชียวแนะนำกันเชียงปูผัดผงกะหรี่ แนะนำเอ่อเรียกอะไรอะ เอ่อผัด อะไรนะหน่อไม้ฝรั่งผัดกุ้งอะไรอย่างเงี้ยสั่งทุกอย่างที่เป็นเมนูแนะนำ ครับ นี่เจอคุณพ่อคุณแม่ละ
ทะเลเปล่า
เมื่อกี้ไปถ่ายกันตรงไหนฮะ
อืม นู่นเลย สวยมากแต่ละอัน
อ๋อที่เขาทำไว้เนอะ
เออ ไปสิ
ลมสงบดีเนอะพ่อแม่เนอะ นี่บัดเห็นที่เป็นไฟข้างหลังอ่ะอันนู้นอ่ะนี่ทุกคนดู
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ลงกลั่นน้ำมัน
เออน่าน่าใช่
นั่นน่ะตรงนั้นน่ะเห็นไหมมีไฟพุ่งขึ้นมา
น่าใช่
เนาะน่าจะเป็นโรงกลั่นน้ำมันเนาะ
ใช่
โอเคฮะ
เชอร์ล็อกโก้อันนี้เชอร์ล็อกโก้
ใช่อากาศตอนนี้ก็คือ ไม่ร้อนเกินไปเย็นๆสบายนะครับลมไม่ได้แรงเนาะอ่ะโอเคในร้านอาหารเป็นยังไงเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศไปให้ดูนะครับ อ่ะพ่อพ่อ bye bye เร็ว
ไปกินอาหารกันค่ะ
อืมเราอยู่กันที่ร้านเฌอเฌอ เฌอเฌอ Seafood นี่เมนูนะ ดูจีเมนูเขาน่ากินมากเลยเมนูแนะนำของเขานะครับเนี่ยก็จะมีแกงส้มไข่ปลาเรียวเชียวมีปลากระพงทอดสมุนไพรกันเชียงปูผัดผงกะหรี่แล้วก็ปลาเห็ดโคนทอดกระเทียมสั่งหมดเลยอะไรที่เขาแนะนำเราสั่งหมดเลยเดี๋ยวดูกันว่าหน้าตาอาหารจะเป็นยังไงเนาะ นี่อันนี้แกงส้ม
มันเองรู้
ไข่ปลาเรียวเซียวเนาะแม่เนาะ
ริวกิว
เออ
มันเขียนเรียวเซียว
นั่นน่ะเขาเรียกเขาเขาเรียกเรียวเซียว
อ่ะมามามาอันนี้อะไรแม่
อ๋อส่วน
ออส่วน นะแล้วก็อันนี้ แอสพารากัสผัดกุ้งเนาะ
เออ เออเดี๋ยวเอาไปใกล้ๆจะได้ตักกัน
อันนี้อะไรอ่ะ
กี่จานนะ
หมึกไข่นึ่งมะนาว แล้วก็อันนี้ อะไรอะคุณ ผ้ากุ้ง
โอเค
คุณแม่กำลังตักข้าว
น่ากินมากเอาต๊อก
เดี๋ยวนี้ ร้านนี้กลายเป็นร้านที่แบบว่าถ้าคนมาระยองก็จะพามาร้านนี้แหละเพราะว่าอยู่ริมทะเลแล้วบรรยากาศมันดีไง
อุ้ยเมื่อกี้ไปถ่ายตรงนู้น
เออ
สวยมาก
ไม่ตอนตอนกลางคืนเขามีดนตรีสดใช่ไหม
ใช่ใช่อยู่ด้านหลังสดครับ
เหรอประมาณกี่โมงอ่ะ
ทุ่มหนึ่งทุ่มทุ่มหนึ่งน่าจะทุ่มหนึ่ง
แล้ว
เขาจะมีเป็นสองสองช่วง
หมึกผัดไข่เค็ม
มีสามอันมี
ร้อนมากร้อนมาก ไหนอันไหนร้อนมาก
นี่ร้อน เขามีตะกี้มีปะวะ
โคนอส่วนมันต้องมีหอยนางรมเอานี่ไง
ชอบกินนี่มาก
นี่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 หอยนางรม
มันก็จะระเบิด
เห็นปะ
ใช่ใช่คนละแบบเหมือนกินพลาสติกเหมือนเคี้ยวไม่ได้เลย
หรือว่าสุกเกินไป ทำเอง ก็เลยไม่ชอบกิน
เอาถ้วยมาแม่จะตักให้
อันนี้กันเชียงปูผัดผงกะหรี่ ไข่ตุ๋นน่ากินมากเลย นี่เราแอบมาอยู่ด้านหลังร้าน ด้านหลังร้านก็เนี่ยมีตู้ทะเลมีตู้ผู้ชม อันนี้กั้งอันนี้กั้ง เราลากันไปด้วยบรรยากาศของหาดแสงจันทร์ในยามเย็นแล้วกันนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับอ้ออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเราจะได้เจอกันอีกในคลิปถัดๆไปด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนละฮะขอตัวไปพักผ่อนนะครับบ๊ายบาย